สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในหัวข้อการบริการสู่ความเป็นเลิศหรือ Service Excellence สำหรับในบทเรียนนี้เนื้อหาจะเหมาะกับพนักงาน ในระดับหรือเกรดตั้งแต่ หนึ่ง จนถึงระดับ สี่ หรือเกรด สี่ นะครับผม ซึ่งสำหรับพนักงานทุกตำแหน่งทุกสายงาน โดยเนื้อหาของบทเรียนมีเป้าหมายเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าใจในลักษณะของงานบริการ รวมถึงความคาดหวังของลูกค้า เพื่อที่จะได้สามารถที่จะให้บริการได้ตรงความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มเรียน อย่าลืมไปลงทะเบียนเรียนหลักสูตรนี้ผ่านทาง Google Form ก่อนนะครับผม สำหรับบทเรียนนี้เราจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ บทเรียนย่อยนะครับ ซึ่งแต่ละบทเรียนย่อยจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีต่อบทเรียนย่อย ซึ่งเนื้อหาของบทเรียนนี้จะประกอบไปด้วย บทที่หนึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของความหมายและความสำคัญของงานบริการ รวมถึงธรรมชาติและรูปแบบของงานบริการ และหัวข้อสุดท้ายของบทที่หนึ่งก็คือองค์ประกอบของงานบริการครับ ในบทที่สองเราจะพูดถึงเรื่องของความคาดหวังของลูกค้า เราจะมาดูว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นตัวสร้างความคาดหวังของลูกค้า รวมถึงเราจะมาทำความเข้าใจกับระดับความพึงพอใจของลูกค้าในบทที่สองครับ ในบทที่สามเราจะพูดถึงเรื่องของการสื่อสารในงานบริการ ซึ่งเราจะพูดถึงทักษะเรื่องของการฟังและการพูดสำหรับงานบริการของพวกเราครับ และเราจะพูดถึงบุคลิกภาพที่ดีของผู้ให้บริการ ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของการแต่งกาย บุคลิกภาพ และอิริยาบถท่าทางต่างๆในการให้บริการด้วยครับ และบทสุดท้ายบทที่สี่เราจะพูดถึงเรื่องของการจัดการกับข้อร้องเรียนจากลูกค้า ซึ่งเราจะมาทำความเข้าใจว่า ขั้นตอนที่เราควรจะปฏิบัติเมื่อลูกค้ามาร้องเรียนมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง และข้อห้ามเมื่อเกิดการร้องเรียนจากลูกค้า เมื่อทุกท่านเรียนจบทั้ง สี่ บทเรียนย่อยแล้ว อย่าลืมเข้าไปทำแบบวัดผลการเรียนรู้ผ่านทาง Google Form ด้วยครับ หากท่านใดมีคำถามหรือต้องการจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่แผนก ซี โอ อี โทร สามสองสองสาม ถึง สี่ หรืออีเมลมาหาเราได้ที่ training at q s n c c dot com ครับ